สวัสดีค่ะ จากคลิปที่ผ่านๆมานะคะเด็กๆ เราเคยรู้มาว่าสารบริสุทธิ์นะคะ ประกอบไปด้วยธาตุแล้วก็สารประกอบ เราวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงสารประกอบกันนะคะ สารประกอบคืออะไรนะสารประกอบหรือว่า compound นะคะก็คือสารบริสุทธิ์นะคะที่เกิดจากอะตอมของธาตุนะคะตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะคะตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป มารวมตัวกันทางเคมีนะคะโดยมีอัตราส่วนที่คงที่กลายเป็นสารใหม่นะที่เกิดขึ้นใหม่ มีสมบัติแตกต่างไปจากธาตุเดิมที่เป็นองค์ประกอบเดิมอยู่นะคะแล้วก็สามารถเขียนแทนได้ด้วยสูตรเคมีนะคะโดยสูตรเคมีของสารประกอบที่มีธาตุอะโลหะเป็นองค์ประกอบที่มีธาตุอะโลหะเป็นองค์ประกอบนะคะเราจะเรียกว่าสูตรโมเลกุลเช่นน้ำนะคะก็จะมีสูตรโมเลกุลเป็น เอช ทู โอ นะคะซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของธาตุ ออกซิเจนนะคะและธาตุไฮโดรเจนนะคะ อ่ะนักเรียนมาทำความรู้จักกับสารประกอบนะคะที่เรารู้จักกันในชีวิตประจำวันซึ่งบางสารประกอบนี้เราอาจจะรู้จักชื่อ สารประกอบ ชื่อสามัญของเขาแต่จริงๆแล้วเขามีชื่อทางเคมีนะคะอย่างเช่นโซดาไฟเด็กๆรู้จักโซดาไฟไหมคะโซดาไฟนะคะหรือ เอ็น เอ โอ เอช นะคะชื่อทางเคมีก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ ด่างคลีนะคะด่างคลี ด่างคลีนะคะ เค โอ เอช นะคะก็ชื่อทางเคมีก็คือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ นะคะ เกลือแกงนะคะเกลือแกงหรือโซเดียมคลอไรด์ Na และก็ Cl ก็คือโซเดียมกับคลอรีนกลายมาเป็นสารประกอบประกอบตัวใหม่เรียกว่าโซเดียมคลอไรด์ นะคะหินปูนค่ะหินปูนเราเคยได้ยินนะคะหินปูนคือแคลเซียมคาร์บอเนตเกิดจาก แคลเซียมคาร์บอนและก็ออกซิเจนนะคะสามอะตอมรวมกันกลายเป็น C A C O แล้วก็ห้อยสามนะคะ C A C O สาม นะคะหรือ ชื่อเล่นว่ากรดเกลือนะคะมีชื่อจริงครูชอบพูดเรียกว่าชื่อเล่นกับชื่อจริงชื่อเล่นก็คือกรดเกลือนะคะชื่อจริงหรือชื่อทางเคมีก็คือกรดไฮโดรคลอริกนะคะซึ่งจะมี สูตรเคมีของเขาก็คือ H แล้วก็ Cl นั่นก็คือไฮโดรเจนกับคลอรีนนั่นเองแต่เรียกเป็นสารประกอบนี้ว่า กรดไฮโดรคลอริกค่ะ